สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาอยู่กับแม่บุญทินกกอกนะคะ นี่ค่ะ หน้าบ้านป้าลองนะคะ มาดามจำลองสหายลุงพลนะคะ ตอนนี้นะคะ นี่ค่ะ
เข้าบ้านไม่ได้นะคะ ตอนนี้นะคะ
มาค่ะมาค่ะ เดี๋ยวจะถือ
เจ้าสาวมาส่งให้เจ้าบ่าวนะคะ นี่ค่ะ
นี่ค่ะ
เจ้าแก่ก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาก่อนนะคะอ่าเจ้าแก่มาก่อนแล้วเอานี่
แกเดินนำหน้า
เจ้าแก่เดินนำ
มา
ไปไหนล่ะเสื้อ
หน้า
นี่ค่ะ
เสื้อผ้า
มาใครจะถือให้
อ่ะไป
แล้วเอาอันนั้นพร้อมบ่
อะไร
ถือหมดเลยบ่นี่นะ
เจ้าแก่จะเดินนำหน้านะคะ
จ้าเอาของเอาของเท่าแก่เอาของเจ้าสาวลงมาให้หมดนะคะ
เอาของเจ้าสาวลงมาให้หมดนะคะ
มาส่งเจ้าสาวค่ะ
ค่ะมาส่งเจ้าสาวนะคะ เข้าบ้านไม่ได้นะคะ
โอ้ยแนวนั้น เจ้าสาว
อ้าวเท่าแก่เดินนำหน้าค่ะ
ไปไปเท่าแก่จะเดินไปส่ง
ไป
ห่าง
ไปค่ะนี่ค่ะ
โฮฮิโฮโฮฮิโฮ
โฮฮิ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 
โอ้โหโฮฮิโฮฮิโฮฮิ
เอาป้าลอง
วมาส่ง
เอา
มาส่งเจ้าสาวที่
มาดามนะคะ
นะคะ
บ้านนะคะ
ค่ะมาส่งป้าลงนะคะป้าลง
มาขอพื้นฐานเนี่ยอยู่บ้านอยู่บ่เนาะ
เอิ้นดู
เจ้าบ่าวไปไหนเจ้าบ่าว
บ้านนี้ เอิ้นบ่าว เจ้าบ่าว
เจ้าสาวมาแล้วเด้อ
มารับเอาเจ้า
เอาเจ้าสาวมาส่ง
มารับเจ้า
สาวนะ
หน่อยเด้
สาวเด้
อ
อ มาแล้วมาแล้ว
ออกมารับเด้อเด้อ
ค่ะมาแล้วเด้อค่ะ
มารับแน่
มาแล้วเด้
เอาเจ้าสาวมาส่ง
อค่ะ
อ้าวเจ้าบ่าวโอ้เจ้าบ่าวอยู่อยู่ค่ะ
แล้วนี่ โอ้
เจ้าบ่าวอยู่อยู่ค่ะ
เจ้าบ่าวต้อนรับได้ดีนะคะ
โอ
โอ้
้เจ้าบ่าวต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อค่ะ
เจ้าบ่าวต้อน
แล้วก็ถามว่าความรู้สึกเป็นอะไร
ความความรู้สึก
เจ้าบ่าวต้อนรับได้ดีนะ
เป็นยังไงคะเจ้าบ่าว
อ่า นี
ค่วามรู้สึกตอน
โอ้
ลุงถา
นี
ยเป็นไง
สวัส้ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อ่า
เป็นยังไงคะความ
ซูมหน้าดู
จุ่มหน้าดูยิ้ม
ดูหน้าดูหน้าค่ะ
นี่ค่ะ
ดูหน้า
ดูหน้านะคะ
เอ
ดีใจดีใจ
อดีใจดีใจมาก
ดีใจมาก ๆ เลยนะคะ
ดีใจบอก
ค่ะโอ้โ
ตื่น ดีใจไหม
ดีใจ
ห
เมื่อคืนนี่
คะ
บอกที่ที่
เป็นจังไหนถามดิ
มาส่งแล้วค่ะ
มาลุงขาเป็นยังไงมาลองมา ดีใจยี่บ่
ดีใจดีใจ
เมื่อคืนนี่เขาไปนอนไหนถามดิ
แน่ เมื่อคืนนี้เพิ่นไปนอนใจ
จักไม่ได้ถาม
อ้าว
โอ้ย
เจ้าบ่าว
ไม่ได้ถามว่าจะถามเมื่อวานนี้ไม่
ไม่ถาม
นานนานเห็น
โอ
เลย
บ่คอยว่าแล้ว
้ โอ
โอ
บ่มีผิด้เลย
้ เออ
เพราะว่าคอยบ่ได้เข้าบ้านอ่าคืนหนึ่งกับมือหนึ่ง
โอ้แต่ลุงถาก็ยังยิ้มต้อนรับอยู่เหมือนเดิม
อ๋อ ยิ้มอยู่ยิ้ม
ไม่
นะคะ
ต้อนรับ
ได้ถามว่า
ทำไมไม่ได้ถาม
โอ้ทำไม
เห็นว่า
ลุงถาเป็นห่วงเป็นห่วงยายไหมเวลาไม่อยู่ เป็นห่วง
มันก็มันก็เป็นห่วงอยู่แต่มันเคยไปแล้ว
อ๋อ
มันเคยไปนั่นไปนี่แล้วนะ
เคยไปแล้วก็ไม่ได้ถามเลย
เออ เออ อ่า เป็น เป็นธรรมดาของปกติ แต่ห่วงก็ห่วงอยู่ว่านอนไหนเนาะคิดอยู่
ห่วง
แม่ยังก็คือไอแท้
ห่วง
อ่า
ไออะไร
มัน
I love you
ไป
I love you
I love you
มันไปกับดอกอ้อแล้วเนาะมันเคยไปไปแล้วอ้อกับอะไร
อ
เห็นลีอาบอกเข้ามาน่ะเมื่อวานนี่นะ
อ๋อ
อ่า
แล้วว่าจะถามมันไม่เออไม่ได้ถามไม่ทันแล้ว
อ๋อ
ถามไม่ถามแล้วก็
มื้อเช้านี่บอก
เมื่อวานนี่
เมื่อวาน
โอ้เมื่อวานแล้วแล้วเมื่อคืนนี้ค่อยบ่มาแล้วมื้อนี้ค่อย ค่อยบ่ได้มาเจ้าบ่ได้ไปถามไผ
ไม่ได้ถามแล้ว
โอ้แสดงว่าเจ้าเจ้าดีปล่อยวัดแล้ว
เอา ปล่อย
ตัดหางปล่อย
ไม่ได้ปล่อยไม่ได้ปล่อยแต่มันเคย
อ่า
เฮ้ยอะไร
ไปมัน
เคยไปก็เลยว่าเป็นปกติเนาะ
มันเออ มันปกติแล้วมัน
อ่า
อ๋
มันประจำนะมันเคย
อ๋
อ
ไปนะ
อ
แต่อยู่ก็ห่วง
สุดยอดเลยนะคะ นี่สามีไอ้ฝาชี
มันมันไม่หายหรอก
อ๋อ
ฝาชีที่ดีของภรรยา
ป้าเดี๋ยวย่าหนิง
ฮะ
เขาพูดว่าไงซูมไปมันพูดว่าไงเมื่อกี้นี้
มันคงจะไม่หายหรอกไม่ใช่เด็ก
อ้าว โอ
ถ้าเด็กถ้า
โอ้
้
เด็กแบบนี้เนี่ยเอออาจจะหาย
ไม่ไอ
นะคะรู้ใจนะคะตาถารู้ใจนะคะ
ตาถาถ้าตอนเย็นนี้ยายไม่กลับบ้านจะไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านไหมคะ
โอ้คงยังไม่ได้แจ้งหรอก
อ๋อเพราะว่าเคยรู้ใจเนาะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อนคิดยังไงถึงไม่ไปแจ้ง
มัน
มันสองวันแล้วก็คืนเลยได
อ่า
เนาะ
มันมันคืนหนึ่งแล้วก็อีกวันหนึ่งอะ
ฮะสองวัน มันใช่หรือสองวันน่ะ
คืนหนึ่งกับอีกวันหนึ่ง
โอ้
แต่ว่าวันนี้ก็มีคนจะเอาค่อยไปอยุค่อยบ่ไป
ถ้า
อ่าอ่า
ถ้าว่าเออเมื่อวานเนี่ยเนาะมันไปตอนเย็นเนาะ
อ่า
เออ
อ่าลืมเลย
มันมันเป็นคืนหนึ่งกับวันหนึ่ง
อืม
แค่นั้นแหละ
อ่า
แล้วเจ้าบ่ไปแจ้ง
อืม
ยังไม่ไปแจ้งดอก
ถ้าอีกมือแรงนี่เจ้าคิดบ่
ถ้าเมื่อถ้าเมื่ออื่นต่อไป
นานนานใจน้อยจะบอกแม่นความคอยบอก
แม่นความ
ถ้าถ้าเมื่ออื่นนะอาจจะตอนเย็นอาจจะไม่เห็นละอาจจะพิจารณา
อ๋อ
พิจารณา
โอ้ต้องพิจารณาก่อน
เพียงเพียงแค่พิจารณานะ
พิจารณาเฉย
ยังไม่ไปแจ้งนะคะ
ยังไม่ไปแจ้ง
ก็ จะพิจารณา
ยังไม่ได้ไปแจ้งต้อง
แค่
ก่อน
พิจารณาก่อน
พิจารณาหัว
เออ
ว่า
ๆ อ๋อ
แล้วเจ้าคิดคือคอยบ่ช้ำ
โอ
ค้วาม
คอย
ย
รู้สึกความรู้สึก
บ่รับมื้อนี้
เออ
คอยบอกว่าถ้าคอยไปกับดอกอ้อมื้อนี้เสร็จ
เสร็จ
มันไปแจ้งแน่นอน
ว่าใช่แน่นอนพิจารณา
ไม่แจ้งแน่นอน เพราะว่าตาถาคงจะรู้นะคะว่า
ยิ้มเลย ลุงถายิ้มเลยลุงถา
ป้าลองนะคะ ไป
โอ้ปลาส้มเหรอคะ
เคยไปนะคะ
เออ
โอ้ปลาส้ม
มันก็ แค่วันสองวันนะมันมันประจำ
เป็นธรรมดาเนาะ
อืม
เออ มันเป็นทำปกตินะ
เป็นปกติธรรมดา
โอ้เป็นเรื่องปกติของ
จ้า
ใช่
ยาย
เพราะว่า
เนี่ยประชม
ยายเคยหายไปบ่อยๆบอกเป็นปกติ
มันก็ไปหายไปบ่อยๆก่อนหน้านั้นก็ไออยู่แล้วก็มันประจำแล้ว คืนคืนวันนั่น
เออคืนกับวันนะ
ก็เลยว่าเป็นปกติ
เออ
ในใจลึกๆเป็นห่วงยายไหมยาย
คืนกับวันนะ
ก็
ยายไปนี่
มันก็เป็นอยู่
คิดถึงอยู่ว่า
เออ
คิดถึงไหม
คิดถึง
ก็คิดฮอดอยู่
เอ
โอ้
กอดกอด
อ
ดีใจดีใจดีใจ
ยายให้ดูหน่อยอ่ะคิดฮอดกอดยายหน่อยอ่ะกอด
เออ
ยายยายที่
หน่อยกอดหน่อย
อืม
กอดยายที่กอด
อ่ะกอดหน่อย
ยายประกอบเด้อ
เออ
อ่า
อ่ะตาถากอดยายหน่อยไอ้
โอ้ย
ลุงถา
คนแก่แล้วเป็นตะละอายเลยเนาะ
ไม่ละอายแล้วก็ความรู้สึก
น่ารักค่ะคนแก่
ฮะ
อายจัง
เออ
เป็นภาษีค่อยเรื่องผู้อื่นเป็น
ความรู้สึกเนาะว่าเป็นห่วงคิดฮอดยาย
อ่ะยายลองนะอ่ะคิดถึงคิดถึงกอด
อ่ะกอดกอดหน่อยค่ะกอดกอด
โอ้ยค่อย
หน่อยกอดหน่อย
กอดให้
ก็บอกก่อนแล้ว
กอดให้หน่อยคิดถึง
FC
ค่อยเป็นคนไปเนาะ
คิดถึ
เอ
ง
นี่นะคะ
ยภาพนี้โอ้โหชอบมาก
ภาพนี้นะคะ น่ารักมาก ๆเลยนะคะเอ
โอ
เจ้าสาวกับ้
อ
ย
เจ้าบ่าว
ก็เป็นห่วง
FC
เข้าใจกันแล้ว
ยายเหมือนกันนะคะ แต่ก็ลึกๆในใจนะคะ
เยี่ยมเลยนะคะ
ค่ะความในใจ
โอ้
อ๋อความในใจของตาถากับ
ของตาถานะคะที่มีต่อยาย
มาดาม
ค่ะ
จำลองค่
จำลองนะคะ
แล้ว
ะ
ก็
ก็เราก็สำเร็จแล้วเอาเจ้าสาวมาส่งให้เจ้า
เอาเจ้าสาวมาส่ง
มาส่งแล้วดูแลกัน
บ่าว
จ้า
ดีๆเด้อค่ะ
เออ
ตอนนี้นะ
นี่
ต่อไปยายจะไปไหนก็ต้องบอก
คะ ต้องบอกนะคะ
นี่
ก็
ต้องบอกตา
งานนี้
ก็บอกอยู่
นะ
บอกเขาเห็นแล้ว
ต้องบอกนะคะ เพราะว่าตาถาก็เป็น
จ้า
แต่ทีนี้ถ้าถ้าสมมุติว่ายายไปอีก
ห่วงนะคะ
เห็นแล้ววะ
วันนี้นะ ถ้าถ้าสมมุติ
I love you
วานนี่นะเห็นแล้วพอไปกับดอกอ้อ
ว่ายายไปอีกวันนี้เสร็จ
มันมันมี
เสร็จ
เสร็จ
ดอกอ้อกับลีอาด้วย
อ
อ๋
วานนี่นะ
๋อ
อ
แต่เพราะแต่ข้อก็จำชื่อเขาไม่ได้หรอก
ค่ะ อืม
อ๋อ
ว่าชื่ออะไรเนี่ย
โอ้ ต้ากับสู้
เออ
อ๋อ
อืมสู้
ป้าลอง
ต้าสู้
ต้าคู่หูสู้ต้า
ป้าลองดีใจไหมที่มีฝาชีใจดีขนาดนี้
ก็ก็ดีใจ
ค่
เนาะ
อื
ะ
หาไม่ได้อีกนะป้าลอง
มมันเป็น
หาไม่ได้
ฮะ
หาไม่ได้อีกนะ
ถ้าเกิดค่อยหาได้กว่าเขาได้ค่ะ
ไม่มีแล้วในโลกนี้
ไม่มีแล้วค่ะไม่มีแล้วค่ะใน
ค่ะ
ประเทศไทย
ในโลกนี้ไม่มีแล้วค่ะ
ค่ะ
แต่ค่อยว่าค่อยหาได้ได
ไม่มี
ไม่ให้หาอีกแล
ได้แต่ไม่ดี
ไม่ให้หาแล้ว
้ว
เดี๋ยว
ไม่
ค่ะ
หยุด stop ค่อยหาได้
เท่าลุงถา ไม่
ไม่
ดีเท่าลุงถา
ไม่ให้หา
ค่อยหาได้แน่นอน
หาได้แต่ว่า
แต่ไม่ดีเท่า
แต่ไม่
ไม่ดี
นี้
ให้หา
เท่าตาถา
เดี๋ยวเจ้าอย่าเพึ่งสรุปหาได้นี่คือไผเจ้าอย่าเพึ่งสรุป ค่อยหาได้ยิ่งกว่าตถา
เออ
คือพี่เตี้ย
เอาเตี้ยไหนนอกบ้านนี่
เอานั่นแล้ว คือพี่เตี้ยเนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
อืม
ค่อยหาได้แน่นอน
โอ้ ไอเขาเรียกกันพี่
พี่
อ๋
เตี้ยโอ้
เตี้ยอ๋
อ
แต่
พี่
อ
ค่อยไม่หาตาถา
เตี้ย จ้า
อืม
ค่อยไม่หาตาถาเด้อ
อ๋อ
ตาถานี่ ปิดตำนาน
อ
ปิดตำนานนะ
พี่
ื
คะ
เตี้ย
ม
พี่เตี้ยค่อยหาได้
อ
อื
ื
ม ค่ะ
ม
อีพรมาส่องส่องมา
อื
เลย
ม
นะคะ
จ้ะ
ค่
เพราะฉะนั้น
สุดยอด
ะ
นะ
เลยนะคะ โอ้ยดีใจ
ค่อย
สุด
เรา
หาได้
ยอดนะคะ
ได้ส่ง
พี่เตี้ย
น่ารักมาก ๆเลยนะคะมา
ดีใจมากแล้วนะคะที่พวก
ดีใจ
มา
เราได้
ค่ะ
ส่งนะคะมาส่ง
ส่งเจ้าสาวมาให้เจ้าบ่าวรักกันเหมือนเดิมแล้ว
มาส่งถึงบ้านแล้วนะคะค่ะ
โอ้
ก็
อ่า
โมเมนต์น่ารักมาก
อยู่ดีมีความสุขนะคะ น่ารักมาก
ตาถายายรองกอด
ๆเลยนะคะ
เว้นอยู่อะ
กันโอ้
ค่ะ เห็นไหมคะป้าลองนะคะ
ย
มากับรถใครรู้เปล่ามากับรถอะไรล่ะ
มีความสุขนะคะ
เขาชื่อรถอะไรล่ะ
รถไอ้หน่อย
รู้แล้วยี่ห้ออะไร
นิสสัน
นิสสันนะคะ
โอ
กิตติ
ทำ
้
มาสตอรี่นะคะ
YouTube นี่ก็รับมุกก็บ่ได้ทันเด้อ
บ่บ่จักยี่ห้อรถ
ค่ะมาแล้วนะคะมาส่งถึงที่แล้วนะคะ ถึงบ้านแล้วนะคะขอให้อยู่ดีมีความสุขนะคะตอนนี้
อ่าจ้านี่สำเร็จแล้วนะคะ งั้นคลิปนี้เราก็
ไปถ่ายเอาเขาเขาแน่น่ะ
ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะกด
ค่ะขอบคุณ
ยานิง
ไลค์กดแชร์กด
ค่ะ
subscribe กันหน่อยด้วย
กดไลค์กดแชร์
เขาอันนั้นมันจากแดดละ
กด subscribe ให้แม่บุญถิ่น
อันนี้
ร่ม
โกกอกด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ข้าวเหนียวข้าวเจ้าฮะ
พระเจ้า
สวัสดีค่ะ
ข้าวเหนียวเนาะ